นะครับ ลุงตู่ไม่เคย บอกว่าโครงการของไอ้สินต้องยกเลิกทุกอย่างไม่เคย นะฮะลุงตู่ก็เอามาต่อยอดอะไรที่มันดีศีลมีสิ่งที่ดีไหมมีแต่สิ่งที่มันชิบหายมันมากกว่า นะครับ ล่าสุดนะครับนะฮะพรรคเพื่อไทยขอบคุณรัฐสภาที่ผ่านงบประมาณปีสองห้าหกเก้าวาระสองสามมันบอกว่าพร้อมลุยขับเคลื่อนนโยบายตามที่สัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนนะฮะคือการฟื้นฟูเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาปากท้องมึงจะบ้าหรือเปล่าเวลามึงจะหมดอยู่แล้ววาระมึงเนี่ย มึงเข้ามาสามปีแล้วมึงเพิ่งเร่งฟื้นฟูแก้ไขปัญหาปากท้องเหรอครับ มึงมึงมึงเพิ่งตื่นเหรอครับ แล้วมึงที่ผ่านมามึงเข้ามาทำอะไรกระตุ้นเศรษฐกิจเข้าไปแล้วมึงทำหาอะไรที่ผ่านมาคืออะไร มึงเข้ามาเนี่ยนะครับมึงกระตุ้นยังไงเศรษฐกิจชะลอตัวนะฮะปิดกิจการไป หกจุดสอง พันรายแล้วหกเดือนที่ผ่านมานะฮะ ไม่ใช่เพราะฝีมือมึงที่มึงทำเศรษฐกิจพัง เป็นตัวจุดชนวนต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้ประเทศชาติมันวุ่นวายไม่มีใครมาเที่ยวขาดความเชื่อมั่นต่างๆก็เลยทำให้มึงต้องดิ้น กลับมาดิ้น ปกป้องลูกช่วยลูกแก้ปัญหาให้ลูก ต้องมาโดนคดีต้องมารอฟังคดี ต้องโดนล่อให้หนีออกจากคุกแล้วก็โดนเก็บหลักฐานแล้วก็ต้องมาโดนยื่นฟ้อง สุดท้ายแล้วคืออะไรทำอะไรไม่ได้ครับทำไงฮะ ซื้อเสียงแม่งเลย ทักคุณทักษิณมอบบ้านน็อกดาวน์สิบห้าหลังช่วยชาวศรีสะเกษประสบภัย วัดบารมีกับ ในหลวง วัดบารมีว่ากูให้มากกว่ากูให้เยอะกว่าเงี้ย ก็ดีครับ งะก็ดีครับ กูเห็นแล้วกูรู้สึกว่านี่แหละเป็นสิ่งที่ มันทำให้มึงต้องดิ้น ยิ่งช่วงที่มึงโดนคดีเนี่ยมึงต้องดิ้นเยอะต้องดิ้นเยอะมากเลยต้องควักเยอะหน่อย ต้องแจกก็เยอะ นะฮะ แจกไปเยอะนะครับผมนะ เดี๋ยวก็แจกสองหลังสามหลังเดี๋ยวก็แจกสิบห้าหลังเออควักเยอะๆนะครับนะฮะเพราะอะไรเพราะถึงมึงควักเยอะยังไงก็ไม่เท่ากับมึงโกงประเทศชาติไปแสนล้านหรอก ไม่ควักเยอะได้ไงอ่ะต้องควักต้องดิ้นต้องทำทุกอย่างไม่ไม่ไม่ ก็บอกแล้วว่าลุงรักทักษิณมาก นะครับลุงเอามันมาประจานทำให้มันมีภาพว่าตระกูลขายชาติ นะฮะ ลุงเอามันมาประจานให้มันเห็นกระแสว่าพรรคมันไส้เป็นไส้ศึก ลุงเอามันมาประจาน ทำให้เกิดภาพคลิปหลุดต่างๆที่เกิดขึ้น ทำให้เกิดภาพมันต้องดิ้นสู้คดี จากตอนแรกคิดว่าจะติดคุกแค่หนึ่งปีดันเสือกไม่ติด ชิบหายเลยทีนี้โดนอีกเป็นสิบปี เดี๋ยวคอยดู นะฮะต้องปกป้อง ตระกูลก็โดนภาพว่าขายชาติลุงคงรักศีลมากจริงๆนะ โอ้ยลุงแกรักมากแหละรักมากนะฮะโอ้ยช่วยทุกอย่าง ช่วยให้สินกลับมาอยู่สบายลังกาวีลังกาวงตอนนี้แม่งตีลังกาเป็นตัววีแล้ว นะฮะเห็นไหมล่ะ นะครับภาพทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ปรากฏเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก นะฮะ ถ้าถามว่าถ้าเคลียร์พรรคแดงไปตั้งแต่ตอนนั้นเคลียร์สินไปตั้งแต่ตอนนั้นพี่จะได้เห็นภาพแบบนี้ไหมล่ะ พี่จะได้เห็นภาพนักวิชาการที่มันแบก นะฮะเหมือนนักวิชาการคนหนึ่งอะ ที่ชื่อวีระวีระวีระพุวีระอะไรสักอย่างอะนะฮะคนที่จะตัดสินว่านายกผิดหรือไม่เรื่องคลิปเสียง ควรจะเป็นควรจะเป็นประชาชนที่ไปเลือกตั้งรวมถึงพี่น้องทหารและชาวบ้านที่ชายแดน โอ้ นะฮะแบกขนาดนี้ นะฮะแบกขนาดนี้นะฮะนายกผิดหรือไม่เรื่องคลิปเสียงควรเป็นประชาชนที่ไปเลือกตั้งที่ตัดสิน แล้วมึงจะมีกฎหมายไว้ทำพ่องอะไรครับ ถ้านายกทำให้ประเทศชาติชิบหาย ก็ต้องไปถามประชาชนว่าประชาชนให้อภัยหรือเปล่าทำผิดทุกอย่างต้องไปถามประชาชนว่าประชาชนให้อภัยหรือเปล่าอย่างนี้เหรอฮะแล้วมึงจะมีกฎหมายไว้ทำไมครับ มึงเป็นนักวิชาการมึงเป็นนักกฎหมายภาษาอะไรครับมึงไม่ได้เข้าใจ แล้วขอโทษครับ ตอนที่ยุคลุงตู่เนี่ย มึงบอกว่าลุงตู่ผิดนู่นผิดนี่ผิดนั่นแล้วมึงไม่เคยใช้วาทกรรมแบบนี้ลุงตู่จะผิดหรือไม่ก็ตามต้องถามคนที่เลือกลุงตู่ก่อน นะฮะมึงไม่ถามอย่างนี้บ้างอะฮะ ที่ตอนลุงตู่มึงด่ากันชามด่ากันชิบหายไว้ปวกนะครับมึงไม่ถามบ้างอะนะฮะลุงตู่จะผิดได้ไงต้องเลือกทำแล้วคนที่เลือกมันก็แบกกันอยู่อย่างนี้แล้วมันจะผิดยังไงอะนะฮะ มันไม่ผิดอยู่แล้วเพราะมันไม่เคยรับผิด ไอ้ด้อมที่มันแบกแบกแบกไปมันก็ไม่เคยรับผิด นะครับมึงจะเอาตรรกะอะไรมึงคิดครับ กูงงไม่เข้าใจ นะฮะก็เหมือนกับที่ นั่นแหละฮะ อาจารย์ปานเทพก็โพสต์เอาไว้นะครับนะฮะว่า คุณทักษิณเคยพูดเอาไว้ว่าหนึ่งมีงูเห่าฝ่ายค้านจะมายกมือให้รัฐบาล นะครับสองคือคุณอุ๊งอิ๊งจะรอดคดีคลิปหลุด สามคือรัฐบาลจะอยู่ยาวตอนนี้จริงแล้วหนึ่งเรื่อง สำหรับตัวผมนะครับนะฮะผม ไม่ได้สนใจว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะรอดคดีคลิปหลุดหรือไม่ ทำไมล่ะ นะฮะถ้าคุณอุ๊งอิ๊งรอดคดีคลิปหลุด ก็ให้ไปดูเคสคุณพิธารอดคดีหุ้นสื่อ ผมอยากจะลุ้นดูครับว่า เกมมันจะมาแบบไหนนี่คือความสนุกที่ผมพยายามมองอยู่ ผมบอกแล้วถ้าคุณอุ๊งอิ๊งรอดคดีคลิปหลุดนั่นหมายความว่าคดีต่อไปจะรุนแรงกว่าเดิมที่ศาลลากไปเชือด เพราะตอนที่คุณพิธารอดจากคดีหุ้นสื่อสลิมทุกคนโวยวายศาลหมดเลยนู่นนี่นั่นต่างๆแต่มันไปโดนคดีล้มล้างการปกครอง และอย่าลืมนะครับว่าคดีที่หนักกว่าคดีคลิปหลุดคือ ที่มันจะกวาดได้ทั้งพรรคคือคดีอะไร คดีชั้นสิบสี่ นะฮะ เพราะคดีชั้นสิบสี่มีคนรู้เห็นเป็นใจกับเขาใช่ไหมและไอ้คนรู้เห็นทั้งหมดนั่นคือจะโดน เรื่องมาตรฐานจริยธรรมหมดเลยเพราะว่าช่วยโจรแหกคุก นะฮะ มีหมอคนหนึ่งบอกว่านายแพทย์นะครับพรหมินทร์หรือหมอมิงนะฮะเขาบอกว่าผมยืนยันว่าคุณแพทองธารบริสุทธิ์ใจไม่ผิดจริยธรรมปมคลิปเสียงแน่นอนครับ เออ ศาลเขาไม่ได้ฟังมึงครับไอ้มิง นะฮะศาลเขาไม่ได้ฟังมึงครับแล้วมึงก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้ครับมิงนะฮะแล้วเขาเขาก็ไม่เชื่อมึงหรอกครับ มึงจะมึงจะพูดอะไรก็เรื่องมึงฮะมิงนะฮะ ตัวศาลเขาดูดูรายละเอียดครับดูวัตถุประสงค์นะฮะเขาไม่ได้ดูมึงกับมิงนะฮะ นะครับตอบคำถามนะครับนะฮะมีคนถามมาพอดีมันเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันเชื่อมโยงกันนะฮะเขาบอกว่าน้องกบพี่ขออนุญาตพื้นที่น้องสักนิดหนึ่งนะคะ ขอถามนะคะว่าพี่เริ่มไม่ค่อยสบายใจกับศาลรัฐธรรมนูญนะฮะแล้วก็เริ่มมีกลิ่นตุตุ ว่าจะตัดสินออกมาแบบไหนกับพ่อลูกตระกูลชิน ช่วยตอบให้พี่หายข้องใจหน่อยนะคะขอบคุณมากค่ะตอบไปแล้วนะครับ ผมตอบไปแล้วนะครับพี่นะฮะว่าไอ้กลิ่นตุตุที่พี่ได้กลิ่นเนี่ย นะฮะ พี่คิดว่าคนคนหนึ่งเนี่ย นะฮะพี่ให้โอกาสมันมาบริหารบ้านพี่อ่ะ พี่เป็นเจ้าของบ้าน พี่ให้มันเข้ามาบริหารบ้านพี่อ่ะแล้วมันทำบ้านพี่ชิบหายอ่ะ พี่เป็นเจ้าของบ้านพี่ต้องทำยังไง เผอิญตอนนั้นเนี่ยมันหนีหนีออกจากบ้านไป แล้วพี่ก็เอาคืนมันไม่ได้ <coughs> นะฮะแล้วพี่ก็พยายามจะเอาคืนมัน พี่ก็พยายามทำไงก็ต้องลากมันกลับมาทีนี้มันก็ไม่กล้ากลับพี่ก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มันกลับมาถูกไหม แล้วพี่คิดว่าเมื่อมันกลับมาแล้วอ่ะพี่คิดว่าพี่พี่ทำไง อ่าพี่ไปคิดเอาในฐานะเจ้าของบ้านในฐานะที่พี่ที่มันทำเสียประโยชน์บ้านพี่ไปเยอะแยะมากมายพี่ทำเพราะฉะนั้นพี่ใจเย็นๆนะฮะพี่คิดว่า ลดโทษหนึ่งปี ไม่ยอมติดคุกแหกคุกออกมามีหลักฐานฟ้อง เรื่องชั้นสิบสี่พี่คิดว่า ไอ้สินมันเคยรู้เรื่องนี้เอ้ย คุณคุณสินเคยรู้เรื่องนี้มาก่อนไหม มึงกลับมาเถอะเดี๋ยวกูลดโทษให้มึงหนึ่งปีอ่ะกูก็ลดโทษให้มึง พอกูลดโทษเสร็จปุ๊บเฮ้ย ทำให้มันแหกคุกออกมาดิ แล้วเดี๋ยวเก็บหลักฐานเอาไว้แล้วเดี๋ยวก็เล่นมันแล้วก็ล่อมันไปอีกสักสิบปี เอาแล้วทำไมไม่จับติดติดคุกมันสิบปีเลยอ๋อ เอาก็ต้องรับปากมันให้มันกลับมาก่อนดิ งั้นงั้นก็ไม่กลับดิอันนี้ผมเล่าซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์ ซีรีส์ ไม่ใช่เรื่องจริงซีรีส์แยกให้ออกนะฮะไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับนี้เล่าเล่าหนังให้ฟังเฉยๆนะเล่าหนังให้ฟังเฉยๆนะ get นะฮะไม่ต้องบอกว่าไม่ get นะไม่ get ก็ไม่พูดแล้วนะฮะ คือคือเสี่ยงชิบหายเลย นะกบมโนพูดอะไรนี่กูกูชีวิตกูเสี่ยงชิบหายเลย นะฮะ เข้าใจเถอะนะฮะเออนะครับไม่ต้องอธิบายเยอะส่วนใครจะพามดิวนู่นดิวนี่ช่างแม่งครับ นะช่างช่างแม่งครับแค่นั้นเองนะครับผมนะเออนะครับเพราะแค่นั้นเองนะเพราะนั้นใจเย็นครับนะฮะศาลศาลลากเนี่ยการที่ศาลลากเนี่ยไม่ใช่ว่าพี่อย่าไปอึดอัดนะถ้าศาลลากเนี่ยคือคนอึดอัดต้องเป็นคนที่รอโดนคดีนะฮะ นะฮะเออนะครับก็พูดแล้วครับพี่พูดพูดไปแต่ก็คือพูดแล้วนะพูดได้เท่าที่พูดนั่นแหละฮะแต่ว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะครับคือผมคิดว่าแล้วครับผมก็มโนขึ้นมาแล้วก็แล้วก็ ผมตอแหลพี่วันนี้ผมมาตอแหลพี่ นะฮะเออนะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่าไป ซีเรียสนะครับอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันนะครับผมนะฮะเออนะครับก็ก็เอาเวลาไปนะฮะเป็นกำลังใจให้พี่ทหารนะครับในการรบกับเขมรดีกว่า ตอนนี้นะฮะรถไฟก็ตกรางนะฮะรถไฟขนน้ำมันนะฮะรถไฟขนน้ำมันตกรางนะฮะที่จังหวัดพัตบอง นะรถไฟนะฮะเออนะครับขนน้ำมันตกรางที่จังหวัดพัตบองนะฮะประชาชนเขมรแม่งรีบไปโกยน้ำมันใหญ่หมดเลยนะฮะนี่ไปโกยน้ำมันเอาน้ำมันชิบหายเลยนะครับผมนะฮะเออนะครับเพราะนั้นใครที่ขนน้ำมันไปส่งเขมรก็ระวังนะฮะมันอาจจะมีตกตกรางเรื่อยๆฮะ นะครับใครก็ตามที่ใช้ไทยเป็นทางผ่านในการส่งน้ำมันให้เขมรเนี่ยนะครับก็อาจจะมีอุบัติเหตุตกรางเรื่อยๆฮะตกรางเรื่อยๆนะครับ เราต้องระวังนะครับต้องต้องระวังนิดนึงนะครับผมนะฮะเออตอนนี้กูเห็นคอนเทนต์นะฮะเออคนเขมรนะครับซื้อสินค้าไทยนะเอาไปเผาเอาไปทุบทิ้งบ้างนะฮะโอ้โห นะฮะกูเจ็บปวดใจมากนะฮะผมนี่เจ็บปวดใจมากครับพี่ๆนะแม่งซื้อสินค้าไทย นะฮะแล้วแม่งก็เอาไปเผาเอาไปทำลายนะครับเอาไปทุบผมนี่เจ็บปวดใจมากๆนะครับเจ็บนะฮะเพราะนั้นอย่าทำ นะอย่าทำทางที่ดีนะมึงสั่งล่วงหน้าเยอะๆ ทางที่ดีมึงช่วยสั่งล่วงหน้าเยอะๆนะฮะเขาจะได้เตรียมของให้มึงไปเผา นะมึงสั่งล่วงหน้าไม่พอมึงเตรียมเงินไว้ด้วยนะ เออ นะฮะมึงเตรียมเงินไว้ด้วยนะครับผมนะฮะอ่ะนะครับผมขอบคุณพี่ๆทุกๆคนมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผม นะฮะยังไม่ได้พูดเลยนะครับผมนะเรื่องขมงเขมรนะครับนะฮะไม่น่าจะทันนะครับเดี๋ยวมันจะขาดตอนนะครับเดี๋ยวขอยกไปวันพุธก็แล้วกันนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับก็นะฮะไม่ได้สาระหาเหวเลยเลยนะฮะ นะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนหลักมากๆนะครับผมนะฮะคุณแม่แดงนะครับพี่บีนะฮะพี่ตุ้ยนะครับคุณแม่แหม่มนะครับแล้วก็แอดมินนะฮะพี่แมวนะครับแล้วก็คุณพี่ติ๋มนะครับพี่เอนะครับพี่อรนานะครับพี่แล็กซี่พี่ธนิดาพี่จำหลัดพี่ไทเกอร์พี่ศิรินพี่อรนุชพี่ดวงดีพี่แอดพี่ผุษดีนะครับพี่จ่าติ๊กนะฮะพี่โมโม่พี่ปุ๊กปุ๊กนะฮะพี่เจี๊ยบพี่เล็กนะฮะพี่กุ๊กไก่นะฮะขอบคุณนะครับพี่นุ้ยด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะครับนะฮะขอบคุณพี่แจ็คมากๆแอดมินดูแลห้องนี้นะฮะพี่ไทเกอร์พี่แมวพี่บีนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะฮะพี่เดซซี่นะครับพี่ส้มนะฮะพี่พัดนะฮะพี่นุชนะครับพี่ปางทองนะฮะพี่การนะครับขอบคุณทุกๆคนนะฮะวันนี้ก็มีผิดพลาดประการใดอะไรยังไงก็ขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับแล้วก็ทั้งหมดที่กบมโนเล่านะครับไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะไม่ใช่เรื่องจริงนะครับนะฮะเป็นแค่นะครับสิ่งสมมุติขึ้นมานะฮะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่สามารถที่จะเอาไปอิงบรรทัดฐานอะไรได้แล้วก็ไม่มีที่มาที่ไปเพราะฉะนั้น นะฮะก็ฟังสนุกสนุกขำๆนะครับไม่ต้องเชื่อนะฮะวันนี้ต้องนะฮะลาไปก่อนนะครับเหมือนเดิมครับสิ่งที่กบมโนพูดนะครับอยากจะให้เข้าใจนะครับบางมุมต่างๆแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะครับสามัคคีคำสามัคคีกันเพื่อรวมกันเป็นหนึ่งในการที่จะยึดในจุดสูงสุด นะครับทำเพื่อชาตินะครับแล้วก็ยึดในหลักศาสนานะครับแล้วก็นะครับยึดในประมุขนะฮะก็เหมือนเดิมครับเป็นไม่ใช่คนดีนะครับกบมโนไม่ใช่คนดีแต่อยากทำดีนะครับอยากแก้ไขในสิ่งผิดอยากจะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง นะจะยอมตายไหมให้เกียรติดำรงจะปิดทองหลังองค์พระปฏิมานะครับก็ช่วยกันนะขอบคุณนะครับพี่อุไรด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่สนับสนุนช่องกบมโนนะครับนะฮะต้องเสียตังค์มาซื้อของขวัญอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันเป็นกำลังใจให้นะฮะวันนี้ต้องลาไปก่อนครับนะฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ